ほらほら、パム、元気出して。そんなに泣かないで。
เอาล่ะปอมปอมตั้งสติหน่อยสิ อย่าเสียใจไปเลย โอ้แม่งเลิศเกินคาดว่ะ ไงคนดูสี่คนพูดคุยกันหน่อย ผ่านจุดเมื่อกี้มารู้สึกยังไงกันบ้าง ตั้งสติหน่อยสิ อย่าเสียใจไปเลย เลิกร้องไห้ได้แล้วนะ
美月の慰め方は本当に古臭いな。
วิธีปลอบใจเธอโบราณชะมัดเลย
横で黙って見てるだけよりマシだと思うけど。
ก็ยังดีกว่ายืนดูเฉยๆแล้วกันอย่า เกิดอะไรขึ้น มัสแกล้งปอมปอมอีกแล้วเหรอ
そんなわけないでしょ。
จะเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันเล่าเลิกพูดจาไร้สาระได้แล้วนะ
ふざけてないで、あんたもパムを慰めてあげてよ。
นายก็มาปลอบใจปอมปอมหน่อยสิ
今回の冒険について話したら急に泣き出しちゃったの。
หลังจากที่เล่าเรื่อง
パムがこんなに悲しんでるとこ初めて見た。
การผจญภัยในครั้งนี้ให้ปอมปอมฟังจู่ๆเขาก็ร้องไห้ออกมา ฉันไม่เคยเห็นปอมปอมเสียใจขนาดนี้มาก่อนเลย กัปตันรถไฟกัปตันรถไฟ
俺は
ไม่ได้ร้องไห้ซะหน่อย
俺は泣いてなどおらん。
ไม่ได้กำลังเสียใจด้วย
悲しんでなんかおらんぞ。俺はただただただ怒っとるだけじゃ。
ก็แค่กำลังโมโห
そう、怒っておるのじゃ。
ใช่แล้วโมโห
いつもいつも
ทุกครั้ง
列車がどこかに停車するたびバカ騒ぎしよって。
ทุกครั้งไม่ว่ารถไฟจะจอดที่ไหน
俺が予定した発車時刻など誰も守ろうとせん。
พวกเธอ ก็จะป่วน เอ่อ ก็จะป่วนจนโกลาหล
このままでは列車の燃料が尽きてしまうぞ。
อลหม่านตลอด เวลาออกรถที่ฉันกำหนดไว้ ก็ไม่เคยมีผู้โดยสารปฏิบัติตามเลย ขืนเป็นแบบนี้ต่อไป พลังงานของรถไฟคงถูกใช้จนหมดแน่ปอม
そう、俺は怒っとるだけじゃ。
ใช่แล้ว ปอมก็แค่โมโห
ミーシャ、ティエルナン、
ไม่ได้เป็นเพราะพวกมิชา
ラザリナたちのことなんか全然。
เทียนาน เอ่อ ลาซาลิน่าหรอก
大丈夫。
ไม่เป็นไรร้องไห้ออกมาเต็มที่เถอะปอมปอม
泣きたいだけ泣きなさい、パム。みんな、隣の車両で少し休んでいてもらえる？
ทุกคนไปพักผ่อนที่ตู้รถไฟข้างๆก่อนดีไหม
心配しないで。
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ที่นี่มีฉันอยู่เป็นเพื่อนก็พอแล้ว
パムには私がついてるから。
でも。
行こう、美月。
ไปกันเถอะมัด ไป
大丈夫。
ไม่เป็นไรร้องไห้ออกมาเต็มที่เถอะปอมปอม
泣きたいだけ泣きなさい、パム。
อ่ะปอมปอมคุยไม่ได้เราต้องไปคุยกับคุณดินแทน อันนี้คืออัดทีเดียวไม่ได้แบ่งเป็นเฟสแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยตัดยาวสี่ชั่วโมง
パムがあんな反応するなんて。
นึกไม่ถึงเลยว่าปอมปอมจะมีท่าทีตอบสนอง ขนาดนี้นะ
パムにとってあのさんにんのし人はとても大切な仲間だったんだろうな。
ผู้มาเยือนนิรนามสามคนนั้นคงเป็นเพื่อนที่สำคัญสำหรับเขามากแน่ๆไม่มีใครรู้ว่าปอมปอมขึ้นรถไฟมาตั้งแต่เมื่อไหร่
パムがいつから列車に乗っているのかは誰も知らないが、これまでの長い旅で
แต่เห็นได้ชัดว่าตลอดทางที่ผ่านมาเขาคงผ่านเรื่องราวการผจญภัย
俺たちには想像もできないほど多くの出会いと別れを繰り返してきたはずだ。
อ่า ผ่านเรื่องราวการพบเจอ และจากลามากมายจนยากที่พวกเราจะจินตนาการได้
あんな風に声を上げて泣けるのは
แต่ฉันกลับมองว่าการที่เขาร้องไห้ออกมาเป็นเรื่องที่ดีนะ
むしろいいことだと俺は思う。長い歳月が経った今でも
เพราะมันแสดงว่าปอมปอมไม่ได้
パムが列車に乗った七死人たちのこと、
เฉยชาไปตามกาลเวลาที่ยาวนาน
そして彼らと共に過ごした時間を
เขายังคง
とても大切にしている証拠だからな。
ให้ความสำคัญกับผู้มาเยือนนิรนามทุกคนที่เคยขึ้นรถไฟ และให้ความสำคัญกับทุกช่วงเวลาที่ได้เดินทางร่วมกันกับพวกเขา
慰めるのは姫子に任せよう。この列車で彼女ほど人を導くのがうまい人はいない。
ให้ฮิเมโกะทำหน้าที่ปลอบใจไปแล้วกัน เพราะยังไง ขบวนรถไฟขบวนนี้ ก็ไม่มีก็ไม่มีใครแนะนำคนอื่นได้เก่งเท่าเธอแล้ว ปอมปอมบอกว่าพลังงานใกล้จะหมดแล้ว
さっきのパムは感情的になっていたが、
ถึงแม้ตอนนั้นปอมปอมจะระบายความรู้สึกออกมาเป็นส่วนใหญ่
その言葉もあながち間違いではない。
แต่สิ่งที่เขาพูดมันก็ถูก
君が列車に加わってからというもの、
ถ้าอิงจากที่ซีโร่เข้าร่วมกับพวกเรา
それぞれの目的地で予定よりも長く停車するようになった。
ตั้งแต่ นั้นรถไฟก็ใช้เวลา
誰一人として欠けさせないために、パムは何度も跳躍のスケジュールを延期せざるを得なかった。
ในแต่ละสถานี นานกว่าที่คาดการไว้ และเพื่อยืนยันว่าสมาชิกทุกคน มากันอย่างครบถ้วนปอมปอมเลยต้องเลื่อนตารางเวลาการวาร์ปออกไป
なるほど。
อย่างนี้ที่เอง
だからパムはいつも廊下を不安そうに歩き回っていたのか。
มิน่าล่ะถึงได้ เลี่ยงเดิน อ่าเสี่ยงเดินไปมาด้วยความร้อนใจของปอมปอม ต่างจากเดิมอยู่บ่อยๆที่แท้กัปตันรถไฟก็ทุ่มเทเพื่อพวกเราอย่างเงียบๆมา
車掌さん、うちらのためにずっと黙々と頑張ってくれ。
一般的な乗り物と違って、星球列車は開拓を行うたびにそれを運行のエネルギーに変換する。
ตลอด Extra Express ไม่เหมือน ยานพาหนะทั่วไป มันจะเปลี่ยนการบุกเบิกในแต่ละครั้ง
理想的な状況なら開拓の旅が途切れない限り、
ให้เป็นพลังงานสำหรับดำเนินการต่างๆตามหลักการแล้ว
列車は絶えず動力を得て永久機関のように進み続けることができるんだ。
หาก หากเดินทางบุกเบิกไปเรื่อยๆ รถไฟก็จะได้รับพลังงานอยู่เสมอ และจะเดินทางต่อเนื่องได้ราวกับเครื่องจักรนิรันดร์
だがこれまでのこともあって、
แต่เพราะ
燃料の消費ペースが想定を上回ってる。
เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ทำให้ใช้พลังงานเกินกว่าที่คาดการไว้
このままだとあとにかいの跳躍が限界だろう。
การวาร์ปอีกสองครั้งอาจถึงขีดจำกัดแล้ว
にかい、
สองครั้ง
それってかなりヤバくない？
นั่นมันอันตรายมากเลยไม่ใช่เหรอ
うわ、また宇宙を漂う氷に戻るなんて嫌だよ。
ฉันไม่อยากกลายเป็นก้อนน้ำแข็งลอยเคว้ง อยู่ในอวกาศอีกรอบหรอกนะ เป็นก้อนน้ำแข็ง สาวสวย ใบไม้ที่ร่วงหล่น หวนกลับคืนสู่รากของมัน ไม่ต้องใช้
そう言われるとそこまで悲惨じゃないように聞こえるかも。
นายพูดแบบนั้นแล้วฟังดูเหมือนสถานการณ์ไม่ได้น่าเศร้าขนาดนั้นเลยแฮะ ฉันไม่อยากกลายเป็นก้อนน้ำแข็งสาวสวย
また宇宙を漂う美少女氷に戻るなんて嫌だよ。
ที่ลอยเคว้งอยู่ในอวกาศอีกรอบหรอกนะ
つまり次の目的地を選ぶときは
แสดงว่าการเลื่อนจุดหมายครั้งต่อไปจะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้
その点も考慮しなければならないというわけだな。
ああ、
ด้วย ใช่แล้วฉันดูแผนที่ดวงดาวมาแล้ว
星図を確認したが、比較的近くにある世界は
โลกที่อยู่ใกล้พวกเรา
海洋惑星ルサカと
มีดาวมหาสมุทร
アゲートの世界メルスタインだ。
ลูชาคา โลกแห่งอัมพันธ์ มา รู ธานิน
どちらを目的地にするかは
ส่วน
やはり投票で決める必要があるな。
จะเลือกที่ไหนก็เป็นจุดหมายของพวกเรา ก็ต้องมาโหวตกันอีกที
あるいは
เหมือนทุกคน
私の提案を聞いてみない？
หรือทุกคนจะลองฟังข้อเสนอของฉันดูก่อนก็ได้นะ เจอกันอีกแล้วนะทุกคน
また会ったわね。
あ、あんた、
เอาตกลงเจขึ้นมากับกูจริงๆอะเนี่ย
なんでうちの部屋から。
คุณเองเหรอ ทำไมคุณถึงออกมาจากห้องของฉันได้ล่ะ
部屋の主と同じくらい
เป็นห้องที่น่ารักดีนะคุณมัดเหมือนกับคุณเลยผมเข้าไปได้ไงก่อน
可愛らしいお部屋だったわ、美月さん。
มิสกิเหรออ๋อมัดมัดคือมิสกิ แบ็กสวอนทำไมคุณถึงอยู่ที่ได้ ฉันก็ว่าอยู่ตอนที่บอกลา มีคนหายไปคนนึง อืม
メモキーパー、
แปลว่าจะไปกับกูไงไม่ได้เป็น
君がどうやって列車に乗り込んだかはともかくとして、
เมโมคิปเปอร์ ไม่ว่าคุณจะแอบขึ้นรถไฟมา
今言った提案というのは。
โดยไม่มีใครสังเกตเห็นได้ยังไง ก็แล้วแต่แต่ข้อเสนอที่คุณพูดเมื่อกี้นี้
列車が燃料を得る方法について
ฉันบังเอิญได้ยินเกี่ยวกับวิธีได้รับเชื้อเพลิงของรถไฟเข้าพอดีเนี่ย
偶然聞いてしまったの。本当はちゃんと話をして
ที่จริงฉันแค่อยากมาคุยกับทุกคน
協力関係を築けるかどうか
ดูว่าพวกเราจะร่วมมือกันได้หรือเปล่า
見極めたかったのだけど、
ตอนนี้ดูเหมือนว่า
今の状況を考えると
ข้อเสนอของฉันน่าจะเป็นความหวังสุดท้ายสำหรับ
私の提案は。
ทุกคนแล้วสินะ
言いたいことがあるならはっきり言ったらどうだ。
มีอะไรก็พูดมาตรงๆเถอะ
内容によっては
แต่นั่น
列車から降りてもらうかもしれないが。
ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องที่คุณจะพูดด้วย เพราะเราอาจจะเชิญคุณลงจากรถไฟก็ได้
不朽の光栄。
ดุว่ะด่านถึงแม่งดุเอ้ย
本当に魅力的な竜ね。
ลูกหลานแห่งอมตะงั้นเหรอ
特に
เป็นมังกรน้อยที่มีเสน่ห์ดีนะ
その曖昧ではっきりとしない記憶が。
โดยเฉพาะความทรงจำ ที่ ขุ่นมัวของคุณน่ะ
本題に入りましょう。
เลิกพูดนอกเรื่องดีกว่า
星球列車が今、
ถ้าตอนนี้ไอทอเพสอยากจะออกเดินทางบุกเบิกพิเศษ
エンジンに動力を補充するために
เพิ่มเติมพลังงาน
特別な改革の旅をしなければならないのなら、
เพื่อเติมพลังงานให้กับเครื่องยนต์
考えたことはある？
ทุกคน
この旅の目的地は、
เคยคิดไหมว่าถ้าจุดหมายของการเดินทางในครั้งนี้ของทุกคน
あの名高いアキビルですら
คือโลกที่แม้แต่อากิบิริ
到達したことのない世界かもしれない。
ผู้เลื่องชื่อก็ยังไม่เคย เดินทางไปมาก่อน
あなたたちが宇宙に新たなレールを敷くことができれば、
ถ้าพวกคุณสามารถ ปูรางสีเงินใหม่
列車は
ลงบนจักรวาลได้
二度とエネルギーの心配をしなくてよくなるでしょうね。
ที่นี่ก็ไม่จำเป็นต้องกลุ้มใจเรื่องพลังงานอีกต่อไปแล้ว
アキビリですら行ったことない世界を開拓する。
บุกเบิกโลกที่กิวิลิไม่เคยไป
そんなこと本当にできるの？
พวกเราจะทำได้จริงๆเหรอ
話を続けてくれ、メモキーパー。
คนแค่นี้นะ
その目的地というのは
พูดต่อสิเมโมคิปเปอร์
一体どんな世界なんだ？
จุดหมายที่คุณพูดถึงเป็นรูปแบบไหนกันแน่
宇宙の大多数の人が
โลกที่ผู้คนส่วนใหญ่ในจักรวาลไม่รู้ถึงการมีอยู่ของมัน
存在を知らない世界。外部からは観測することすら難しい。
โลกที่ยากจะสังเกตเห็นจากภายนอก
ガーデンの鏡にしか映らない世界。
และมีเพียงกระจกแห่ง Garden of Recollection ที่จะสะท้อนมันออกมาได้
三重の運命によって縛られ、
โลกที่ถูกผ่าทั้งสาม
運命を予測できない世界。
ผูกมัดเอาไว้ไม่สามารถ ทำนายโชคชะตาได้
永遠の地、オンパロス。
อมพอรัส ดวงดาว นิรันดร
会いに来るのが遅くなってしまったかしら。
เจดเหรอหวังว่าฉันจะไม่ได้มาช้าเกินไปนะเด็กน้อย
あなたが来るとは
นึกไม่ถึงเลยว่าจะเป็นคุณ
意外です。
ファミリーがどれだけ警備を固めている。
นายไม่รู้หรอกว่าตระกูลจัดเวรยามไว้เยอะแค่ไหน
あなたをここから連れ出すのが
และการจะพานายออกไปจากที่นี่ได้
どれほど難しいか
มันยากขนาดไหนนั่นไง
知らないでしょう。
ไอ้เหี้ยโรบินขาย ดูท่าทางเวลาของฉันคงจะหมดแล้วสินะ
どうやらまた。
何を言っているのかよくわからないわ。
ฉันไม่เข้าใจว่านายหมายความว่าอะไร
あなたの
นายหมายถึงเวลาอะไร
番？
交渉、
การเจรจา
尋問、
สอบสวน
あるいは徹底的な死刑。
และตั้งศาลเตี้ยเพื่อลงโทษจุดจบของฉันน่ะ ล้วนขึ้นอยู่กับเลดี้
私の末路はあなた次第です。
หยดเมตตา
なぜ今になって
มาถึงขนาดนี้แล้วทำไมต้องแสร้ง
死にゆく者に口を開く機会を与えるような素振りを
ทำเพื่อให้โอกาสคนที่กำลังตาจะตาย
見せるのですか。
ได้เอ่ยปากพูดด้วยล่ะ
祭壇から転げ落ちてもその態度は変わらないのよ。
แม้จะตกลงมาจากแท่นบูชา สภาพของนายก็ยังดูดีอยู่เลย
あなたの元気な姿を見られて嬉しいわ。
เห็นนายมีชีวิตชีวาแบบนี้ ฉันเองก็ดีใจ
そのような謎めいた言葉で
หยุดใช้วาจาเล่นลิ้นมาดูหมิ่นศักดิ์ศรีของฉันได้แล้ว
私の尊厳を傷つけるのはやめていただきたい。
คุณตั้งใจมาพบฉัน แค่เพราะต้องการ
わざわざ会いに来たのは
สนองความต้องการและสาระของตัวเองงั้นเหรอ
己の悪意に満ちた
そんなわけないでしょう。
ไม่ใช่อยู่แล้ว ฉันมาเพื่อทำตามความปรารถนาของน้องสาวนาย
私が来たのは、あなたの妹の願いを叶えられる
โดยยื่นข้อเสนอดีๆ ที่ดีที่สุด
素晴らしい取引を提案するため。
เป็นการแลกเปลี่ยนต่างหาก แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่านายยอมรับหรือเปล่าเท่านั้นเอง
受け入れるかどうかはあなた次第だけど。
ロビンの。
โรบิน
誰もが平和を享受できる真の楽園を築く。
สร้างสวงสวรรค์ที่แท้จริงเพื่อให้ทุกคนได้รับความสงบสุข
これが
นี่คือสิ่งที่พวกเรา
あなたたち兄弟の約束だったわよね。
ที่พวกเธอสองพี่น้องสัญญากันไว้ใช่ไหม
その約束を果たせるチャンスが
ถ้าฉันบอกว่านายยังมีโอกาสทำให้คำสัญญานี้เป็นจริงได้
まだあると言ったら、私と話してくれる気になるかし
นายจะยอมคุยกับฉันหรือเปล่า ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเอาจนได้ ฉันรู้ว่าคำถามนี้มันสำคัญมากเพราะงั้น
これがとても重い質問だということは分かっているから、
ยังไม่ต้องตอบฉันตอนนี้ก็ได้
すぐに答える必要。行きなさい。
ไปเถอะ
あなたは自由よ。
นายเป็นอิสระแล้ว
己の本分を超えようとした
ผู้ถูกเลือกจากเทพเจ้า ที่หวังจะก้าวข้ามขีดจำกัด
神に選ばれし者。
จงกระพือปีกของตัวเอง
その翼を折り、
และไปยังโลกมนุษย์
属性を訪れ、大地を歩き、この世界の真の姿を見てくるの。
อ่าย่างกายไปบนพื้นดิน แล้วมองดูโลกแห่งนี้อ่า โลกแห่งนี้แท้จริงแล้วเป็นเช่นไร
あなたたちの慈悲などいりません。
ฉันไม่ยอมรับความเมตตาของคุณหรอก
言ったでしょ？
ฉันบอกแล้วไงนี่เป็นการแลกเปลี่ยน
これは取引だって。
นายไม่จำเป็นต้องทำ
それに今すぐ答える必要はない。
ให้คำ นายไม่จำเป็นต้องให้คำตอบตอนนี้
収穫は一夜にして得られるものではないもの。
การ เก็บเกี่ยวไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในชั่วค่ำคืน
私が一番得意なのは
และสิ่งที่ฉันถนัดที่สุดคือการรอคอย
待つことなの。夜は長く、
ความฝันนั้นแสนหวานยังคงดำเนินต่อไปค่ำคืน
美しい夢はまだ続いている。
นั้นช่าง
ゆっくり考える時間はある。
แสนยาวนาน นายยังมีเวลาเหลืออยู่ค่อยๆคิดดูแล้วกัน
あ、最後にもう一つ
ก่อนจากกันฉันขอฝากไว้อีกประโยคนะ
言葉を送ってあげる。経験者からの忠告として。
ถ้า ถือว่าเป็นคำแนะนำจากคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วกัน
人生は
ชีวิตคนเรานั้นแสนสั้น
辛く短い。
จงอย่าปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดลอยไป
好機を失することなかれ。
โอกาสดีๆที่ต้องแลกด้วยอะไรหลายๆอย่าง บางทีไม่ต้องคว้ามันไว้ก็ได้นะถ้ามันจะทำผลเสียให้กับคนอื่นด้วย อย่าเห็นแก่ตัวไอ้สัตว์ โอเคจบแล้ว โอเค มึงมาหมดเลยเนี่ย
あ。
อ่ะฮะ ฟินเฟอร์ฉันฟินสุดๆไปเลยแล้วนายล่ะ อย่ามาก่อกวนกันเลย อ่ะฮะมีที่หลุด ไปเหรอเนี่ย อือฮึ ดอกไม้ไฟฟินจังเยี่ยมนายมาถูกทางแล้วกูจะไปปิติสุขแล้ว งั้นนายอยากรู้ไหมว่าทำไมท่านสปาร์เคิลถึงเล่นใหญ่ขนาดนี้ ไงเล่ามาสิ นายยังจำความตายสามครั้งได้ไหม มันเกี่ยวข้องกับเธองั้นเหรอ ใครจะไปรู้ล่ะฉันบอกได้แค่ว่ามีคนเสนอเงินจำนวนมากอ่ะฮะ ไปไปพูดไปก่อนเดี๋ยวฉันค่อยอ่านทีเดียว ใครจะไปรู้ล่ะ ฉันบอกได้แค่ว่ามีคนเสนอเงินจำนวนมากเพื่อเชิญท่านสปาร์เคิลให้ไปเป็นผู้กำกับที่เพนาโคนี่ เหมือนจะเป็นเพื่อนที่รู้จักกัน ตอนเล่นเกมคนคนนั้นกระชับอยู่หลายครั้งว่า ต้องการให้ท่านสปาร์เคิลทำความตายสามครั้ง ให้ กลายเป็นจริงด้วยวิธีที่ปลอดภัยที่สุด และเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนคนคนนั้นจะแบ่งสคริปต์ ของตัวเองให้ท่านสปาร์เคิลด้วย ส่วนเรื่องราวหลังจากนั้น เจ้าขนเทาฉลาดขนาดนี้คงเดาได้อยู่แล้วสินะ ท่านสปาร์เคิลก็ไม่ใช่ผู้กำกับจอมบงการอะไรแบบนั้นหรอกท่านสปาร์เคิลตัดสินใจ ให้นักแสดงเลือกทิศทาง ของบทละครด้วยตัวเอง สุ่มตรวจนายได้กดปุ่ม รับประกันกะรับ ประกันการทำลายล้างร่วมกันของท่านสปาร์เคิลหรือเปล่า กดแล้ว กูกดจริงเปล่าวะ งั้นก็ยินดีด้วยนายเป็นคนแก้ไขความตายที่สามเองกับมือ คนคนนั้นบินขึ้นท้องฟ้า แล้วจุดดอกไม้ไฟที่เจิดจรัสสุดๆเท่าที่เพนาโคนี่เคยมี มา ความฝันเพนาโคนี่เคยมีมาเพื่อเป็นการปิดฉากเพื่ออำลาความฝันอันแสนหวานส่วนตัวเธอ คนนั้นก็ปลอดภัยดีเรียกได้ว่าเป็นตอนจบที่สมบูรณ์แบบเลยทีเดียว เอาเป็นว่ายังดียินดีด้วยนะเจ้าขนเทายังไงนายก็เป็นผู้ตัดสินใจ และผู้ที่ ช่วยสาวน้อยหิ่งห้อย เอาไว้อย่างแท้จริงก็คือนายเองเหมือนกัน ทีนี้ท่านสปาร์เคิลก็รับค่าตอบแทนตามที่ตกลงไว้แล้วอ๋อสุดท้ายเพื่อฉลองที่เจ้าขนเทาปิดกล้องได้อย่างสมบูรณ์แบบท่านสปาร์เคิลจึงตัดสินใจว่า จะบอกความลับอย่างหนึ่งให้นายรู้ มีเรื่องจะเมาเหรอเล่ามาเลยเยอะๆเลย อ่ะ <laughs> ถ้าต่อต้านไม่ได้กูก็เข้าร่วมแม่งเลยแล้วกัน นายรู้ไหมว่าที่แท้จริงดอรอ ไพรมิทีฟชอบกินกล้วยหอมฮะ เย่ มา โอเค มาอันพวกนี้ก็เล่นได้แล้วเนาะ
あ。
อืม โอเคไม่มีละวันนี้ผมก็ไม่น่าจะเล่นอย่างอื่นต่อน่าจะจบแค่นี้ละ เดี๋ยวไปแลกตั๋วแล้วเอามาอัพ เอ็ม ซี ดีกว่า ไป เราจะไปที่เจ้าหนูนาฬิกากัน โอเค อ่ะมีอันไหนอีกอะ โอเคมา อืม จ้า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 ต้องมานั่งกดให้หมด โอเค มา ไปละ